สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมากันอีกแล้วสำหรับ Lobotomy Corporation ใน EP ที่ 2 นะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาต่อจาก EP แรกนั่นก็คือเราได้เจ้านกตัวนี้มาเนาะใช่ผมไปฟาร์มนิดหน่อยมา แต่ว่ายังไม่ได้ปลดล็อกข้อมูลมันเลยนะครับผมตอนนี้ผมได้ทำการเอาพนักงานรุ่นเก่าของผมกลับมาแล้วนะผมตอนนี้ก็มา1คนนะผมนั่นก็คือไนท์เนาะผู้ติดตามคนเก่าๆของผมก็น่าจะรู้อยู่ว่านี่คือใครเนาะเขาคือพนักงานคนแรกของผมเนาะเอ้ยไม่ดิต้องบอกว่าคนที่2ในบริษัทเก่าผมเนาะเอาล่ะผมจะเรียกไอ้พนักงานคนนี้ว่าอิชิเนาะคนดูเพราะว่าผมพูดจนติดปากไปแล้วเอาล่ะอิชินี่คือพนักงานของผู้จัดการเองจะบอกว่าเขาคือรุ่นพี่เธอนะถ้าเกิดว่าเธอจะไม่เชื่อก็ ไม่เป็นไรฉันไม่ได้ว่าอะไรแต่เนี่ยคือรุ่นแรกนี่คือพนักงานรุ่นแรกของผู้จัดการเองผู้จัดการเป็นคนที่จ้างเขามาอีกรอบหนึ่งในการที่จะกลับมาทำงานกับบริษัทแห่งนี้เนาะซึ่ง stat เขาอาจจะหายไปหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้ไปทำงานที่นี่นานเนาะถึงแม้ว่าเธอจะเป็นหัวหน้าแผนกนี้แต่ก็เคารพเขาหน่อยแล้วกันเขาแก่กว่าเธอเขาเป็นรุ่นพี่เธอนั่นแหละล่ะไหนไหนเธอก็มาแล้วเอาเป็นว่าใช่ผมได้ตัวนี้มาด้วยผมได้หมามาหมาอะไรไม่รู้เหมือนกันผมยังไม่เข้าใจกับมันเลยว่ามันคือตัวอะไรมันน่าจะเป็นหมาอะไรมั้งแต่ทำไมหมามันอยู่ในห้องนี้ก็ไม่รู้ anomaly หมาเดี๋ยวผมว่าผมไปอ่านในนี้ให้คุณผู้ชมฟังก่อนดีกว่าไอ้วันที่3ที่ผม skip มาเอาล่ะเดี๋ยวไปกันเลยโอเคเราก็จะมาต่อกันในวันที่3เลยเนาะจากไอ้เนื้อเรื่องของตอนที่แล้วที่ผมอ่านไปแล้วก็อันนี้จะเป็นวันที่3เนาะโอเคเรามาเริ่มอ่านกันดีกว่าสวัสดีค่ะคุณผู้จัดการนี่ก็3วันแล้วสินะที่คุณทำงานกับพวกเราเลข3นี่มันช่างมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนไว้อยู่นิทานเก่าๆมักจะมีสิ่งลึกลับผมมาให้ตัวเอกขอพรได้3อย่างเสียใจด้วยนะฉันไม่ใช่จอมเวทหรือเศรษฐีพันล้านที่จะทำให้คำขอของคุณนั้นเป็นจริงได้นะอย่างไรก็ตามฉันก็พอรู้ว่าคนที่มาก่อนคุณนั้นขออะไรไปบ้างมีความปรารถนาหลากหลายอย่างแต่สิ่งที่พบได้บ่อยนั่นก็คือการตามหาการเติบโตในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการพาบริษัทไปสู่ความรุ่งเรืองการเติบโตทางจิตวิญญาณหรืออะไรก็ตามแต่ทุกคนต่างอยากเบิกบานในแบบของตัวเองแล้วคุณอยากได้แบบไหนกันล่ะระหว่างสองอย่างนี้ ก็ อยากให้บริษัทเจริญรุ่งเรืองนะ ตอนนี้คุณกำลังทำงานให้กับบริษัทอนาคตของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณกำลังเลือกทำอยู่ในตอนนี้ตอนนี้คุณกำลังทำงานให้กับบริษัท Lobotomy Corporation อยู่ที่บริษัทของเรานั้นคุณจะได้เจอกับสิ่งที่ตานั้นไม่สามารถที่จะมองเห็นได้และสัมผัสกับสิ่งที่ไม่อาจจะรู้สึกได้คุณจะได้ทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ด้วยขอให้คำขอของคุณเป็นจริงก็แล้วกันนะบางทีคุณอาจจะกลายเป็นผู้จัดการที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาก็ได้เลยนะงั้นคุณอาจกำลังสงสัยอยู่ว่าคนที่มาก่อนคุณนั้นเคยทำตามคำปรารถนาของตัวเองได้สำเร็จหรือไม่แต่ก็เอาเถอะนะฉันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนอื่นๆคงไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกนะแต่ฉันสัญญาว่าจะเป็นกำลังใจให้คุณตลอดเส้นทางเพื่อไปสู่เป้าหมายสุดท้ายของคุณน่ะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นบทพูดของมังคุดเนาะที่ผม skip ไปเนาะ คุณทำได้อีกแล้วนะ และครั้งนี้ก็ทำได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกด้วย ฉันเองก็มีงานต้องทำอีกเยอะเลย ถ้าคุณดูในสมุดของฉันแล้วก็รายการสิ่งที่ต้องทำนั้นเต็มตลอดเลย แต่ฉันรู้ว่าฉันทำมันได้ ฉันต้องทำให้ได้ดีที่สุด เหมือนกับที่ฉันนั้นเคยทำมาตลอด ฉันรู้นะว่าฉันอาจจะช้ากว่าคนอื่นๆ ฉันต้องคอยเช็คร่างกายของฉันอยู่ตลอดเวลา ไม่งั้นอาจจะพลาดในสิ่งที่สำคัญไปก็ได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ฉันนั้นพกสมุดเล่มนี้อยู่ตลอดเวลา ฉันไม่อยากที่จะให้เกิดความผิดพลาดเลยนะ ฉันพกมันมานานมากแล้วแหละนะ จนมันแทบจะเก่าเกินไปเลย มันอยู่กับฉันมาตั้งแต่ฉันเริ่มทำงานที่นี่ในฐานะเซเวล่าของทีมควบคุมนี้แหละ ฉันรู้ว่าคุณเองเจล่าเป็นห่วงฉันอยู่เป็นบางครั้งบางคราว แต่ฉันนั้นก็ยังสามารถควบคุมทุกอย่างได้อยู่ ฉันรู้สึกว่านี่แหละคือชีวิตที่ฉันนั้นปรารถนามาตั้งแต่สมัยไกลแสนไกลแล้ว อาจจะก่อนที่ฉันนั้นจะเริ่มที่จะคิดด้วยซ้ำเหมือนกับว่าฉันเคยปรารถนาเรื่องเดิมนี้มาก่อน ในบางที่ที่ไม่ใช่ทีมควบคุมนี้แหละ นี่มาโค้ชช่วยทำงานที่ฉันนั้นขอให้เสร็จภายในวันนี้ด้วยนะ รับทราบค่ะหัวหน้ามันอยู่ในรายการของฉันแล้วฉันจะส่งให้ทันภายในสิ้นวันแน่นอน เอาล่ะฉันคงต้องไปแล้วสินะยินดีได้คุยกับคุณนะคุณผู้จัดการ AI ที่นี่นะทุกตัวนั้นไม่มีความมั่นคงอยู่เลย ยกเว้นฉันคนเดียว ยิ่งเป็นมาคุดด้วย เธอนั้นหนักหนาสุดแล้ว คุณสังเกตเห็นมันใช่ไหมล่ะ แต่ฉันก็ไม่อาจบ่นอะไรได้มากนักหรอกนะ มันทำให้ฉันนั้นควบคุมเธอได้ง่ายขึ้นต่างหาก เอาล่ะผมได้ทำการอ่านวันที่3เรียบร้อยแล้วก็ในเรื่องเสือของมัลคุดเรียบร้อย วันนี้เราจะมาฟาร์มกันต่อเลยนะผมเอาล่ะไนท์เนื่องจากว่าเธอเพิ่งจะกลับมาทำงานเนาะฉันจะให้เธอไปคุยกับเจ้านกอ้วนตัวนี้ ผมรู้สึกว่าทำงานธาตุแดงกับธาตุขาวกับนกอ้วนตัวนี้มันดู work กว่าผมก็เลยส่งไนท์ไปดีกว่าเอ้ยใช่ผมลืมบอกตั้งแต่ EP ที่แล้วไอ EP 1ว่าผมลง mod นะคนดูถ้าเกิดว่าเห็นอะไรมันแปลกๆก็ไม่ต้องสนใจเนาะคือผมลง mod ให้เกมมันดูเล่นง่ายขึ้น แล้วก็แบบมันไม่ค่อยยากขึ้นสำหรับผมนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอทำงานเดี๋ยวให้นายไปทำงานกับไอ้เจ้านกตัวนี้ก่อนแล้วกัน อิชิเธอไปทำงานกับหมานะฉันอยากรู้ว่าหมามันทำท่าอะไรถ้าท่าไหนดีสุดฉันจะทำท่านั้นไม่ต้องห่วงนะช่วงแรกๆก็อาจจะทรมานหน่อยนะเพราะว่าเธอไม่ได้มาทำงานกับฉันมา1 ปีกว่าฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเธอถึงอาจจะอ่อนแอไปนิดหน่อย ไว้ทำงานกับหมาทำท่าแดงก็ดีอยู่นะถึงจะปานกลางก็เถอะแต่ก็ดีอยู่ถ้างั้นก็เดี๋ยวอิชิเธอทำงานกับหมานะแล้วนายไปทำงานกับนกแล้วกันผมปลดล็อกได้แล้วนี่ ชื่ออะไรอะ Punishing Bird นี่เหรอไอตัวที่จะมาเป็นบาปไออะไรพูดถึงบาปผมจำไม่ได้แล้ว EP ที่แล้ว ปลดล็อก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 นี่เรียบร้อยปลดล็อกหมดแล้วโอเคนายไปทำงานนี่ต่อส่วนอิชิเธอไปทำงานกับหมาต่อโอ้ 30% รู้สึกว่าทำงานท่าแดงดีกว่าแฮะงั้นอิชิเธอไปทำงานกับหมาต่อเลยส่วนนายก็ไปทำงานกับ Punishing Bird อันนี้ถ้าไม่ต้องซื้ออะไรแล้วอ่ะแต่น่าจะให้ไนท์ไปเอานี่ก่อนนะไอ้ไม้ไอ้หนามลวดหนามบนหัวถ้าเกิดว่าคลิปนี้อาจจะตัดไปตัดมาก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าไอ้พวกที่ผมตัดอ่ะนั่นคือไอ้ช่วงที่คลิปตอนที่ผมพูดมันติดๆขัดๆแล้วผมก็เลยไม่อยากให้มันอยู่ในคลิปผมก็เลยขอตัดออกโอเคใช่เราต้อง หยุดคอยฟอนเมลดาว5อันเอ้ย8อันตอนนี้ผมทำไป5แล้วก็เหลืออีกประมาณ3ถ้าครบ120แล้วเดี๋ยวจะซื้อเดี๋ยวขอดูอันนี้หน่อย story มันโอ้โห พระเจ้าช่วยโคตรสั้น สั้นมาก โอเค EP นี้ผมได้อ่าน Anomaly 2 ตัว Abnormality เดี๋ยวผมเรียก Anomaly แล้วกันเพราะมันเรียกง่ายดิ เพราะว่าผมน่าจะได้อ่านหมาตัวนี้ อุ้ย สั้นเหรอ ก็ไม่ดีกว่า ผมยังปลดล็อกไม่ครบ มันเลยสั้น คลิปนี้ผมได้อ่าน Abnormality 2 ตัว ก็หวังว่าให้หมาตัวนี้มันขอยาวๆหน่อยแล้วกันนะ ผมจะได้อ่าน คลิปนี้จะได้ไม่สั้น เออ พิโปด้าพิโปด้า มันอ่านว่าไงวะเนี่ยพิปูดี้พิปูดี้พิ พิเบรชื่อมันอ่านยากมากเลยอ่ะ เรียกว่าเจ้าหมาน้อยแล้วกัน นายไปทำเอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องส่งนี่ไปแล้วก็ นายไปทำกับนก อือฮึเฮ้ยหมา หมาจะหลุด โอ้โอ้ no โอ้ no โอ้โอ้ทุกคนหยุด ทุกคนหยุด ทุกคนหยุด เอ้ยเดี๋ยว อืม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 เดี๋ยวขอจัดการนี่ก่อน มันมา เอ้า อ้าว หมาติดบั๊ก <laughs> ฮ่าฮ่าเอาแล้ว เอาแล้ว หมาติดบั๊กอย่างนี้ก็สวยสิครับ ยิงมันยิงมัน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ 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 เอาละเอาละหมาติดบั๊กอะทุกคน โอ้โอ้ no โอ้ no โอ้พนักงาน ไอ้พวกพนักงานกระปุกกระปิกอย่าไปยุ่งกับมัน โอ้หมามันหลุดหมามันหลุดหมามันหลุด โอ้ยมันตีไม่โดนมันตีไม่โดน ไปจุกจุกจุกฮ่าฮ่าตีไม่โดน โอเค ทุกครั้งที่มันเห่ามันจะตีหนึ่งรอบ นี่นี่นี่ฮ่าฮ่าตีไม่โดนเด้นี่นี่นี่วายวายตีไม่โดนตีไม่โดนฮ่าฮ่าตีไม่โดนตีไม่โดน นี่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 ฮ่าฮ่าโอ้ easy เลยหมาตัวนี้ โอ้มันโอ้ กระปุกกระปิก มันหนี มันกลับร่างเด็ก มันกลับร่างตัวเล็กมันแล้วมัน อ๋อ โอเคโอ้แล้วมันเมื่อกี้มันฟาดพนักงานไอ้กระปุกกระปิกผมไปแล้วมัน ตัว <laughs> พนักงานผมมันแตกไปเลยอะ Holy Jesus Christ man ได้ไปฟาร์มกับจีซัสเหมือนเดิมส่วนไม่ต้องฟาร์มแล้วมั้งไปฟาร์มกับหมานี่แหละอิชิฟาร์มกับหมาไนท์ฟาร์มกับจีซัสเพื่อเอาหนาบนหัว เอาเถอะ โอเค รีบคิวแล้วรีบไปส่วนไนท์รีบทำแล้วรีบมาอยู่กับนกหูสติไนท์บวก20แล้วพระเจ้าช่วยไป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  โอ้โอ้โอ้สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเอิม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  นี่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  นกมานกมานกมานกนกอ่ะ มันทำอะไร มันกำลังบินมันกำลังไล่จิกพนักงาน <laughs> มันกำลังไล่จิกพนักงานกระปุกกระปิก โอ้ โอ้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 มาตีมาตี ตีตีตี โอ้ยมันแดงมันแดงมันแดง เกิดอะไรขึ้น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  หนีหนีโอ้ โอ้ อิชิ นกประตูแดงได้อย่าไปตีมัน มันบินไปแล้ว อิชิ โอ้โหกลายเป็นเศษเลยโอ้โหไม่จริงโอ้อิชิตายเฮลนา รีใหม่เลยโอ้โหฟาร์มใหม่อ่ะ <laughs> เออฟาร์มใหม่ เอาเป็นว่าคนดูเมื่อจากว่าเมื่อกี้ พูดไงดีล่ะเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมกลับมาตอนที่ผมฟาร์ม stat ทุกอย่างแล้วก็ปลดล็อกข้อมูลทุกอย่างแล้วนะคนดูโอ้อิชิถึงไม่ได้เลย ไปตัดไปเลยครับผม
2,000 years later.
โอเคหลังจากที่ใช้เวลามาสักพักใหญ่ๆเลยกว่าผมจะมาถึงจุดนี้ได้พูดวายมากไอ้พวกนี้ก็หลุดอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ไอ้โน้ตตัวเนี้ยจะไม่ยุ่งกับมันละผมจะปล่อยมันเลยเพราะถ้าที่ผมเห็นมาตอนที่ผมทำงานอยู่มันออกมาแค่มาบินจิกหัวพนักงานแล้วก็กลับเข้าห้องไป อิชิได้หูหมามาอิชิเป็นหมาแล้วทุกคนดูอิชิเป็นหมาแล้วโอ้พระเจ้าช่วยอาจจะฟาร์มไม่ครบแล้วคนดูแล้วว่าผมเริ่มที่จะไม่อยากฟาร์มต่อแล้วเดี๋ยวมันหายนะเกิดขึ้นอีกเนี่ยตอนนี้พนักงานกระปุกกระปิผมเหลือแค่คนเดียวทั้งหมดที่ตาย <laughs> เนี่ยดูดิบางคนก็ฆ่าตัวตายมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอเคมาเรามาจบวันที่3กันเลยดีกว่า let's go อู้อิชิขึ้นเวล4ไหนขึ้นเวล3ฮ่าโอเค มา โอเคมีโอ้โหทำไมเลขมันเหมือนกัน3อย่างเลยวะเนี่ยมันทีเหมือนกันหมดเลยอะแต่ว่าน่าจะไม่เหมือนกันเนาะผมว่าอันแรกคืออะไรวะจำเสียงทำนองนี้ได้ไหมอาจารย์ชอบเปิดเวลาที่ห้องเรียนเงียบจนแทบจะหลับกันหมดสุขสันต์วันเกิดนะเพลงอีกแล้วเหรอ ไอพวกตระกูลเพลงไม่ค่อยอยากจะเอามาเท่าไหร่เลย แล้ววันที่2ล่ะได้โปรดปกป้องพวกเราไว้ทั้งในวันนี้และตลอดไปความจริงจะเป็นแสงที่ปลดปล่อยพวกเรา มันเอาไงดี ช่วยพวกเรางั้นเหรอทั้งในวันนี้แล้วก็ตลอดไป ยังไม่ค่อยชัวร์เดี๋ยวขอดูอีกอันนึงแล้วกันถ้าไม่มีอันอื่นแล้วผมน่าจะวันนี้ความทะเยอทะยานที่มากจนเกินไปอาจปลุกพายุที่ไม่ควรที่จะปลุกขึ้นมา ไม่รู้ดิคิดไม่ออกเลยแต่ละตัวอะไรวะเนี่ยอันนี้แล้วกันนะผมคิดไม่ออกละ แต่ตรงกลางมันก็น่าเอามาแหละแต่ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่อ่ะ <laughs> โอเควันนี้แองเจล่าวันนี้วันที่4แล้วเนาะก็มาเรามาอ่านกันเลยดีกว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ที่นี่มันทำให้คุณนั้นรู้สึกดีขึ้นหรือรู้สึกภูมิใจในตัวเองบ้างไหมทำไมล่ะก็ข่าวคราวล่าสุดนี้ก็อาจจะทำให้คุณนั้นเริ่มที่จะเปลี่ยนความคิดก็ได้นะตั้งแต่คุณมาถึงที่นี่อัตราการปลดปล่อยพลังงานก็พุ่งขึ้นถึง 13% เลยนะถ้าคุณยังไม่รู้สึกถึงความสำคัญของตัวเลขพวกนี้แล้วก็ฉันขอเสริมอะไรหน่อยนะนี่เป็นสถิติใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยพอคุณได้ฟังแบบนี้แล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างล่ะ ก็ถือว่าดีนะเราเป็นคนที่มาทำลายสถิตินะผมโคตรดีเลยเรารู้สึกว่าการทำให้พลังงานพุ่งขึ้นไปตั้ง 13% เลยพระเจ้าช่วยรู้สึกดีมากเลยก็ <coughs> แบบนี้ก็ถือว่าฉันนั้นภูมิใจกับมันอยู่เหมือนกันนะตั้งแต่ที่คุณเริ่มทำงานที่นี่บริษัทก็เหมือนก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องเลยนั่นก็หมายความว่าคุณทำหน้าที่ของตนเองได้ดีมากเลยนี่ก็แปลว่าต่อจากนี้ก็น่าจะมีแต่ข่าวดีเข้ามาแล้วล่ะเครื่องจักรอย่างฉันไม่เคยที่จะยอมรับใครง่ายๆเลยนะฉันดีใจนะที่รู้ว่าคุณพอใจกับงานของตัวเองน่ะฉันจำหน้าของคุณได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณนั้นเข้ามาที่นี่ตอนนั้นคุณดูเก็บตัวมากเลยนะหน้าของคุณเต็มไปด้วยความเศร้าหมองแล้วคุณก็ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาที่ได้อยู่ต่อหน้าฉันด้วยไม่ต้องกังวลไปหรอกนะตอนนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขได้แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษเลยทีเดียวคุณเห็นขวดแชมเปญที่วางอยู่บนโต๊ะนั่นไหมให้ฉันรินให้สักแก้วนะแล้วคุณพร้อมที่จะดื่มฉลองกันไหมอ๋อใช่วันนี้ก็ไม่ได้เป็นวันสำคัญอะไรหรือวันเกิดของใครหรือว่าวันก่อตั้งบริษัทหรอกนะเมื่อวานนี้คุณเพิ่งจะเสียพนักงานเป็นครั้งแรกใช่ไหมล่ะจริงๆแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่จะตามมานะขอให้ฉันบอกคุณไว้ก่อนเผื่อว่าข่าวนี้จะทำให้คุณนั้นตกใจโดยที่ไม่ทันตั้งตัวพวกเขารู้ความเสี่ยงมาตั้งแต่แรกแล้วบริษัทเติบโตขึ้นด้วยการเสียสละของพวกเขามันก็แค่นั้นเองฉันมั่นใจว่าพวกเขารู้สึกภูมิใจกับตัวเองในวินาทีสุดท้ายของชีวิตอยู่นะการยอมรับการจากไปของพวกเขาอย่างใจเย็นแล้วก็นั่นคือการให้ความเคารพสูงสุดที่เขานั้นสามารถที่จะได้รับนี่จึงเป็นเหตุผลที่ฉันนั้นเปิดขวดแชมเปญขวดนี้ที่เก็บไว้มานานมากแล้วชโย3 ครั้งเพื่อผู้ล่วงลับและเพื่อรำลึกถึงการเสียสละอันสูงส่งของพวกเขา ก็เชียร์ ฉันขอให้คำแนะนำอะไรเล็กๆหน่อยนะถ้าดื่มแชมเปญอย่างถูกวิธีแล้วก็ควรจับก้านแก้วด้านล่างอย่างเบาๆแล้วค่อยยกดื่มอย่างช้าๆลิ้มรสฟองเบาๆในแก้ว ดีมากแบบนั้นแหละพอดีเลย อุ้ย มีพนักงานคนอื่นด้วยไม่ใช่ดิซิเวล่าคนอื่นด้วยแดมชื่ออะไรอะเยซอตแล้วก็อู้ มีผู้หญิงคนหนึ่งข้างล่างด้วยข้างๆเดี๋ยวคุณอะไรแดมสวยเนี่ยคนนี้ผู้ชายเนาะทำเสียงผู้ชายพวกเราต้องคุยกันหน่อยนะเมาคูดเธอไม่สามารถที่จะระงับออเดียกับพนักงานที่เธอมีอยู่ในตอนนี้ได้จริงๆเชื่อฉันเถอะนะฉันเป็นหัวหน้าทีมสารสนเทศอยู่แล้วแม้ว่าทีมของเธอนั้นจะพยายามระงับออเดียด้วยตนเองแต่ก็มีความเสี่ยงสูงที่พนักงานของเธอนั้นจะได้รับความเสียหายทางจิตใจอย่างรุนแรงแต่ว่านะเยซอตพวกเราแค่ต้องพิจารณาอัตราการเสียชีวิตของ agent กับความเป็นไปได้ที่ anomaly จะลุกล้ำเท่านั้น มาคูดคุณเอนเจล่าเคยบอกว่าถ้าพนักงานบ้าเพียงคนเดียวแล้วก็มันอาจจะสามารถฆ่าคนได้ถึง10 คนเลยนะฉันคือซิเฟล่าของทีมควบคุมนะฉันอาจทำผิดพลาดอย่างมหันต์ในเรื่องอื่นๆแต่หน้าที่นี้ฉันรู้จักมันดีกว่าคนอื่นซะอีกฉันรู้วิธีการจัดการกับพนักงานที่ใกล้จะบ้าได้เลยนะแถมฉันนั้นยังเขียนรหัสการปฏิบัติไว้สำหรับเรื่องนี้ด้วยจริงๆแล้วก็เหมือนฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนเดียวที่ทำตามคู่มือนี้เลยนะหรือว่าฉันคิดผิดหรือเปล่าถ้าเธอต้องการแล้วก็ฉันให้มันได้นะฉันสามารถแบ่งสำเนาให้เธอได้เสมอฉันไม่เป็นไร แต่รหัสคู่มือของเธอน่ะ ฉันไม่ต้องการพนักงานอ่อนแออยู่ในแผนกของฉัน ความอ่อนแอน่ะ มันหมายถึงการถูกคัดออก และการสูญเสียตำแหน่งของเธอไปในแผนกของฉัน การทำงานในทีมควบคุมในแผนกที่เป็นหัวเรือของบริษัท มันหมายความว่าเธอควรที่จะมีความสามารถเหนือกว่าคนอื่นๆทุกคน ผู้จัดการคะ ช่วยพูดอะไรสักอย่างกับพวกเขาหน่อยสิ คงจะนั่งดูกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกพนักงานที่อ่อนแอจากความสะดวกสบายภายในออฟฟิศของคุณอยู่ใช่ไหมล่ะ นี่ใครก็ได้ช่วยพูดอะไรสักอย่างหน่อยสิ ถ้างั้นก็ขอบคุณที่มาเยี่ยมฉันนะ มันทำให้ฉันนั้นมีความสุขมากเลย พวกเราควรที่จะเจอกันอีกสักครั้งนะ เพราะว่าพวกเราทุกคนอ่ะคือ Upper Sephiroth ฉันมีคำประกาศสำหรับเซฟิรอสชั้นบน ระดับความเสียหายสภาพทางจิตใจของพนักงานทีมควบคุมนั้นเกินขีดจำกัดไปแล้ว แล้วเซฟิรอสคนอื่นๆล่ะ ระหว่างนี้พวกคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ นั่งเฉยๆหรือยังไง ตอนนี้ทีมควบคุมก็ล้มเหลวในการจัดการออเดียลแล้ว ขอเสริมกำลังพนักงานทันที และระงับออเดียลให้ได้ จะขอการสนับสนุนจากแผนกอื่นๆด้วย โอ้โหทุกอย่างสถานการณ์มันเริ่มที่จะเปลี่ยนไปแล้วอ๋อ แล้วเมื่อกี้ quest เหมือนจะให้จัดการดัดออเดียลดัด มาคุดเธอเริ่มที่จะไม่ไหวแล้วนั่นอ่ะ โอเคเอานี้มา โอเคก็ เอาละได้ชุดใหม่มาแล้วก็ได้แค่ได้ใช่ผมได้แค่นี้มา <laughs> ผมไม่รู้ว่าหมามันเนี่ยชุดมันใส่ได้3คน แต่ว่าผมมีแค่พนักงานแค่2คน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาเอาอีกคนนึงที่จะกลับมาขอสร้างสักครู่นะผม
A few minutes later.
เอาล่ะแม่ไม่เจอกันนานเลยนะอีเวอร์ <laughs> ฉันยังจำได้ฉันตั้งชื่อเธอว่าอีเวอร์เอาล่ะอิชินี่คือพนักงานคนที่2ที่อันเนี้ยเป็นพนักงานรุ่นแรกจริงๆนายอ่ะลองลงมาจากอีเวอร์นะอย่าลืมเคารพรุ่นพี่ด้วยเฮ้ยน่าสงสารจริงๆเลยนะอิชิเธอได้มาอยู่กับรุ่นพี่ที่stat น้อยกว่าเธอนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเอาล่ะอีเวอร์ก็ ไหนๆเธอก็เพิ่งมางั้นเอาชุดหมาไปใส่ก่อนแล้วกันเอ๊ะไม่ดิ เอ็งมีหูหมาใช่ไหมอิชิถ้างั้นเอ็งก็ไป นี่เลยชุดหมาส่วนอีเวอร์เธอเอาชุดนี้ไปแล้วกันนะชุดนก Punishing Bird โอเค ซึ่งอันนี้อู้ หัวใจ นี่ที่ผมบอกว่าผมลง mod ไปนี่ตอนนี้คือเนี่ยที่ผมบอกว่าผมลง mod ให้มันเกมมันดูแบบว่าดีขึ้นอะที่แบบไม่ได้แบบดูบูดๆอะก็เนี่ยที่ผมหมายถึงผมอยากทดลองปืนแล้วก็อาวุธหมาด้วยผมทำไงดีผมต้องให้เมลดาวปะขอสักครู่นะผมอยากเห็นว่าไอ้ mod เนี้ยมันทำมันแบบว่ามันเป็นยังไง โอเคเมลดาวแล้วเมลดาวแล้วมา ได้เวลาปล่อยหมาหลุดกันเลยดีกว่าหมาใกล้หลุดแล้วหมาใกล้หลุดแล้วทุกคนหมาใกล้หลุดแล้วอะไรพวกพนักงานกระปุกกระปิกอย่าไปขวางทางเดินให้รุ่นพี่เขาจัดการกันมาแล้ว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 ไปเลยไปเลยไปเลย อู้ ว่าแอนิเมชันสวยดีแฮะ หมาทำอะไรอยู่ โอ้ย หนีหนีหนีไปพนักงานกระปุกกระปิกนี่รุ่นพี่มาแล้ว อ้าว เฮ้ยมันจะเอาพนักงานกระปุกกระปิก หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ยิงยิงยิง จุก นี่ นี่นี่โดนโดนโดนไปดี ฮ่า ฮ่าทำอะไรไม่ได้แล้ว นี่นี่นี่อ๋อเลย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  อ้า สวยฮ่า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 วายวายโดนลุมยิงตายดี <laughs> ดีมากพนักงานดีมากทั้งสองคนดีมากเลย ไม่เดโทษทีโทษทีอิชิฉันลืมเธอ ดีมากทั้ง3คนพวกเธอทำงานได้ดีมากฉันจะให้พวกเธอเลื่อนยศละกันก็โอ้ยพวกพนักงานชนะโอเคก็เนื่องจากว่าเราตอนนี้ผมอ่านมากี่ชั่วโมงเนี่ยโอ้พระเจ้าช่วยเกือบ2ชั่วโมงโอ้วันนี้อ่านคลิปนานกว่า EP ที่แล้วอีกเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาอ่านเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าเนื้อเรื่องของตัวแรกเอาเป็น Punishing ในการ Punishing มันเนื้อเรื่องมันอ่านน้อยมากนกตัวเล็กที่มั่นใจในตัวเองว่ามันสามารถที่จะลงโทษคนชั่วคนมีความผิดและคนที่ไม่เคารพต่อสิ่งต่างๆพนักงานบางคนได้บอกว่ามันน่ารักมากเวลาที่มันโบยบินด้วยปีกเล็กๆอย่างเข้มแข็งพวกคนได้ก่อบาปมาตั้งแต่โบราณแล้วทำไมพวกเขาถึงได้ทำบาปกันนะทั้งที่รู้ว่ามันผิดนกตัวน้อยสงสัยน่าจะเป็นเพราะว่าไม่มีใครลงโทษคนที่ทำผิดสินะถ้าไม่มีใครสักคนรับหน้าที่นั้นเรื่องดีๆก็คงไม่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้อีกเลยด้วยความคิดนี้นกตัวเล็กจึงออกมาจากป่าที่ซึ่งมันเคยอาศัยอยู่แล้วก็ไม่เคยที่จะกลับมาอีกเลยโอเคก็เท่าที่ดูมานะเจ้า Punishing Bird นี่เอาที่ผมเข้าใจนะคนดูถ้าเกิดผิดขออภัยด้วยมันเป็นนกที่คอยที่จะทำร้ายคนที่ทำผิดแบบคนชั่วอะไรพวกนี้แบบขโมยของอะไรพวกนี้แบบคนชั่วพวกนี้ก็ยังคงลอยนวลอยู่ที่ไม่มีใครลงโทษเลยนกตัวนี้จึงคิดว่าทำไมโลกใบนี้ความผิดพวกนี้ถึงไม่มีใครลงโทษพวกมันเลยความแบบคนบาปอะไรพวกนี้มันเลยทำหน้าที่นั้นแทนโดยการที่จะบินไปทำโทษกับคนที่ ทำผิดอย่างมหันต์อะไรพวกนี้อย่างแบบถ้าเกิดคุณผู้ชมจำได้ว่าตอนที่ผมบอกว่าไอ้เจ้านกตัวเนี้ยมันบินออกมาจากห้องใช่ปะนั่นแหละมันบินออกมาเพื่อที่จะมาหาคนชั่วคนทำบาปหรืออะไรพวกเนี้ยแล้วมันจะมาจิกทำโทษก็คือไอ้ที่มันมาจิกหัวพนักงานผมอะทำโทษเราเอาง่ายมันทำโทษเราแหละพอมันทำโทษเสร็จมันก็จากไปอะแต่ดูเหมือนว่าไอ้การจิกธรรมดาเหมือนจะไม่ได้ส่งผลอะไรให้กับพวกคนบาปที่ มันทำผิดอะไรไม่มากขนาดนั้นอ่ะมันจึงใช้อีกแผนหนึ่งของมันนั่นก็คือไอ้ตรงท้องมันอ่ะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมท้องมันอ่ะนั่นแหละคือที่ไว้ลงโทษอีกอันหนึ่งของมันก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นไปว่าที่อิชิมันโดนไอ้เจ้า Punishing Bird กินเข้าไปอ่ะนั่นแหละคือการทำโทษของคนที่ทำบาปมันเถื่อนมากมันคือการกลืนกินแบบไอ้เจ้าคนคนนั้นอ่ะไอ้คนที่ทำผิดบาปอ่ะหายไปจากโลกเลยง่ายๆซึ่งก็นั่นแหละทั้งหมดที่ผมเข้าใจกับไอ้เจ้านกตัวนี้เนาะเอาล่ะเหลือ anomaly ตัวสุดท้ายซึ่งผมไม่เห็นละยาวมากแต่ก็นั่นแหละคลิปเดียวทำ2ตัวถ้าเกิดว่าตัวไหนสั้นก็ทำอีกตัวหนึ่งส่วนไอ้เครื่องนี้ไม่รู้ผมจะได้อ่านหรือเปล่านะผมจะไม่เรียกชื่อมันแล้วกันนะผมรู้สึกว่าผมอ่านชื่อมันยากมากสำหรับผมอ่ะผมจะเรียกมันว่าไอ้เจ้าน้องหมาแล้วกันน้องหมาสีขาวหรือว่าไอ้เจ้าตัวเล็กดีก็น่าจะเรียกได้2แบบนี่แหละคนดูโอเคเรามานั่งอ่านกันดีกว่า Anomaly ตัวนี้ถูกสร้างขึ้นจากไอเดียของผู้สนับสนุน Tumblr ที่มีชื่อว่าลีเฮินฮีมันคือเจ้าลูกหมาขนฟูสีขาวเหมือนกับหิมะที่เพิ่งตกใหม่ๆทั้งนุ่มทั้งน่าเอ็นดูจะแค่เหลือบมองแวบเดียวก็รู้สึกหัวใจพองฟูขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกดวงตาของมันทั้งใสซื่อบริสุทธิ์ราวกับเทวดาตัวน้อยรายละเอียดอื่นๆก็ถูกตัดออกเพราะมันก็วนอยู่เพียงคำว่ามันน่ารักมากก็เท่านั้นเองแน่นอนแค่เห็นหน้ามันก็รู้สึกว่าเจ้าตัวเล็กนี้มันไม่มีทางที่จะเป็นสิ่งชั่วร้ายได้หรอกสิ่งเดียวที่ควรกังวลนั่นก็คือหัวใจของคุณอาจจะละลายและเจ็บจี๊ดขึ้นมาเพราะความน่ารักเกินต้านทานมากกว่าความจริงแล้วทุกครั้งที่พนักงานเข้าไปในห้องควบคุมของเจ้าตัวนี้ก็มักจะหลุดกันแทบทุกคนต้องให้คนอื่นลากออกมากึ่งบังคับอยู่เสมอแต่ระวังให้ดีล่ะคนที่เข้าไปช่วยก็อาจจะตกหลุมรักมันอาจจะทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถที่จะออกมาได้เหมือนกันมีบางครั้งพนักงานพยายามที่จะพามันออกมาจากห้องแต่ส่วนใหญ่จะโดนคนอื่นกันไว้ก่อนถ้าเกิดคนสมัครเข้าไปดูแลมันเยอะจนเกินไปบริษัทจะทำการจับฉลากเพื่อหาผู้โชคดีพนักงานจำนวนมากมีพฤติกรรมแปลกๆเช่นพูดจาเสียงสองเสียงแหลมหวานๆเหมือนกำลังโอ๋ลูกตอนที่อยู่ในห้องของมันแต่ผลข้างเคียงนั้นไม่นานก็หายไปหลายคนแอบเรียกมันว่า The goodest boy in the world Ppodae แต่อย่าลืมว่าชื่อของมันอย่างเป็นทางการคือ Ppodae อย่าสับสนและสิ่งสำคัญที่สุดของที่สุดของที่สุดก็คือทุกคนที่เข้าไปในห้องของเจ้าตัวนี้ต้องอัปโหลดรูปหรืออัดวิดีโอของมันไว้บริษัทใหญ่ขนาดนี้แน่นอนว่าต้องมีข่าวลือให้ได้ยินกันบ้างตอนเดินตามทางเดินช่วงดึกๆเมื่อได้ยินเสียงกระดูกหักฉันเลยตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆฉันเห็นเหมือนเยติอะไรไม่รู้มันกำลังยืนกินพนักงานอยู่ทั้งที่ในบริษัทของพวกเราไม่มี anomaly หน้าตาเหมือนกับเยติเลยด้วยซ้ำบันทึกเสียงเฮ้ยนายโชคดีจะตายนะที่เข้าไปในห้องกักกันของไอ้เจ้าหมาตัวนั้นน่ะมันน่ารักที่สุดเลยนะ มันเอาอุ้งเท้าตีหน้าผมอยู่นะนี่มันเรียกว่าการโจมตีหรือเปล่ามันก็แค่บอกให้นายให้อาหารมาต่างหากล่ะนายไม่รู้หรอกนะว่าทุกวันนี้พนักงานที่นี่พกอาหารสุนัขติดตัวเป็นเรื่องปกติไปแล้วผมไม่ค่อยชอบสัตว์เท่าไหร่อ่ะแต่หมาตัวนี้กล้ามเนื้อมันแน่นเชียวนะวิ่งเล่นเยอะใช่ไหมเมื่อก่อนพวกเราชอบโยนบอลให้มันวิ่งไปคาบยิ่งดูก็น่ารักดีนะแต่ช่วงหลังๆไม่รู้ทำไมถึงไม่ได้เล่นอีกแล้วตอนที่ผมให้อาหารมันคุณเห็นหน้ามันใช่ไหมมันหลอนมากเลยนะนั่นน่ะนายคิดมากไปเองน่ะเขาแค่เทวดาตัวจิ๋วของพวกเราไงใครคือเด็กดีกันนะนี่มันมีพลังสะกดจิตคนอื่นๆหรือเปล่าเนี่ยจะไม่รู้ว่านายพูดถึงอะไรนะเจ้าหมาตัวน้อยจ๋ารอพี่อยู่เหรอลูก เดี๋ยวนะมันกำลังกินอะไรอยู่นะทั้งที่เราทั้งสองคนควรที่จะเป็นคนแรกที่เข้ามาในวันนี้ไม่ใช่เหรอ หนูหิวอยู่เหรอครับน่ารักจังเลยลูกกำลังกินอะไรอยู่เหรอเดี๋ยวนะนั่นมันนิ้วของจามินไม่ใช่เหรอคนที่หายไปตอนเวรเมื่อคืนดูเล็บสิพ่นรูปหัวใจแบบชัดเจน ไม่นะใครผมบอกแล้วใช่ไหมว่าเจ้านี่มันไม่ปกตินั่นมันนิ้วของคนจริงๆนั่นน่ะใครมันกล้าปล่อยให้ลูกชายของผมหิวทั้งคืนกัน น่าสงสารออกจะปล่อยให้เขาหิวได้ยังไงนายได้ยินไหมมันกำลังแทะนิ้วของเพื่อนพวกเราอยู่น่ะนายมือใหม่หรือไงเนี่ยฮะที่นี่น่ะทุกอย่างที่น่ารักได้รับการยกเว้นหมดไม่เคยมีใครบอกผมแบบนี้เลยงั้นเดี๋ยวผมขอยิงยาสลบเองแล้วกันนะไม่นี่นายทำบ้าเลยเนี่ย จากหลักฐานที่แนบไว้ในไฟล์เสียงผมขอให้ลดตำแหน่งของจาขอบทันทีคนที่ใจร้ายหรือคนที่ทำร้ายไม่มีที่ยืนในบริษัทนี้ตอนนี้เจ้าหมาตัวน้อยของพวกเราได้รับบาดแผลทางใจอย่างหนักส่งผลให้เขายอมกินขนมที่ชอบแค่วันละ5 กิโลเท่านั้นผมขอเสนอให้จัดชื่อแซลมอนระดับพรีเมียมที่อุดมไปด้วยวิตามินบีเพิ่มให้ด้วยรอคำตอบจากท่านอยู่ครับพระเจ้าช่วยหมาตัวนี้มันทำไมเจ้าหมาตัวนี้มันน่ารักขนาดนั้นเลยน่ะผมจะพูดยังไงดีวะเนี่ยมันน่ารักเกินไปอ่ะคุณดูมันผิดปกติมากเลยเจ้าหมาตัวนี้มันน่ารักจนแบบว่าทำให้พนักงานหลงรักมันอ่ะมันเวอร์มากผมพูดได้เลยไอ้เจ้าหมาตัวเนี้ยคือไอ้เจ้าหมาตัวนี้มันคือหมาธรรมดานะแต่เมื่อไหร่ที่มันออกมาจากห้องอ่ะมันจะกลายเป็นหมาตัวใหญ่ที่แบบ เนี่ย แล้วคือจาขอบอ่ะเหมือนจะเห็นไอ้เจ้าหมาตัวเนี้ยไม่เหมือนคนอื่นคือเหมือนมันจะเห็นว่าไอ้หมาตัวเนี้ยมันเอาง่ายๆจำคำพูดคนหนึ่งได้ปะที่เขาบอกว่าเหมือนเขาเห็นเยติตัวยักษ์อ่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นไอ้เจ้าหมาตัวเนี้ยที่มันเป็นหมาแบบตัวขาวๆตัวใหญ่ๆอ่ะแล้วกล้ามมันใหญ่มากคนดูเห็นกล้ามมันใช่ไหมเนี่ยกล้ามโคตรใหญ่ถ้าจะให้สรุปสั้นๆก็คือว่า มัน เป็นหมาธรรมดาถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ออกมาจากห้องอะนะแต่เมื่อไหร่ที่มันออกมาจากห้องแล้วก็ผมว่าไม่น่าจะรอดนะพนักงานแต่ละคนนะเพราะว่าดูจากกล้ามเป็นมัดๆของมันนะพนักงานทุกคนอะที่อยู่ในบริษัทไอ้นั่นนะบริษัทแห่งนั้นอะมันตกหลุมรักเกินไปอะคุณดูมันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วอะผมไม่เข้าใจว่าทำไมพนักงานของผมถึงต้านทานความน่ารักของมันได้นะแต่ก็ดีแล้วแหละมันไม่พนักงานของผมไม่บ้านะเอาง่ายๆคือหมาตัวนี้มันเป็นหมาที่มันคอยหลอกล่อด้วยร่างกายอันเล็กน้อยของมันไอตัวเล็กแบบเนี้ยแล้วรอแบบช่วงมันรอจับไอพนักงานคนนั้นนะเข้าไปกินน่ะเท่าที่ผมสรุปได้แค่นี้นะคุณดูก็ถ้าเกิดผิดก็ขออภัยด้วยนะผมเอาล่ะก็ทุกคนวันนี้ทำงานได้ดีมากนะแล้วก็เป็นไงบ้างกับอาวุธใหม่แล้วก็อีเวอร์เธอต้องไปฟาร์มยาวๆเลยนะ ฟาร์มอีกนานเลยผมว่างั้นเดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะผมมาชอบกันหรือเปล่านะผมถ้าชอบแล้วผมก็ฝากกดไลค์นะผมแล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอดูเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมอะ See ya.